ขอโอกาสเขาเลย เขายังมีความข้องใจอยู่หน่อยนึงอยากถามอาจารย์ ว่าสมัยพุทธกาล มีกองหดกองบวชกองอัฐะไหม มีอยู่ในพุทธวจนะหรือเปล่า
กองบวชเหรอ
โดยที่บวชเป็นนาคแล้วที่เมืองลาวเขาก็มีต้องมีกองเป็นมีเครื่องมีเสื่อมีหมอนมีอะไรเครื่องเรือนเนี่ยครบเลย
อ๋อ ไม่มี
ไม่มีเหรอเมืองไทยไม่มี
ตามพระวินัยเมืองไทยไม่รู้เหมือนกันเมืองไทยมีหลายแบบเหมือนกัน
และกองอัฐะนี่ไม่มีนาคไม่มีนาคบวชก็มีแต่กองเฉยๆเขาก็เรียกว่ากองอัฐะ อันนี้ก็ไม่มีอยู่ในพุทธวจนะหรือเปล่าไม่มี และกองหดนี่ต้องมีน้ำอบน้ำหอมและข้างห้างเครื่องกองนี่ต้องมีของพิเศษทุกอย่างแล้วก็มีหลาบเงินเงินสด ทองคำสดถ้าว่าอาจารย์ที่พระที่จะรับกองหดนั่นน่ะ มีพรรษาสูงแล้วก็หดหลายครั้งแล้ว เงินคำทองคำก็ต้องขึ้นเป็นบาทเป็นบาทขึ้นไปนี่น่ะ มีไม่มีเหรอ เพราะเขาน้อยเคยทำมามากแล้ว ทุกอย่าง แล้วเขาก็สนใจว่าเอ๊ะไม่เคยได้ยิน พระพุทธองค์กล่าวเลยไม่เห็นอาจารย์คึกฤทธิ์มาว่ามีกองหดกองบวชไหมเขาก็เลย คิดสงสัยอยู่ว่าสักวันหนึ่งต้องถามพระอาจารย์ให้ได้ <laughs> ไม่มีนะแต่เขาน้อย
ที่พระเจ้า
โดยเขาน้อยได้ยินแต่กฐินกฐินนี่มีมาแต่พุทธกาลเนาะแต่กองหดกองบวชกองอัฐะนี่ไม่มี
ไม่มี พระเจ้าให้เตรียมบาตรกับจีวรสองอย่าง
โดย
ผู้บวช เป็นบริขารของภิกขุ มีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้อง ไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกสองข้าง
โดย เพราะว่าเขาน้อยไปตอนเขาน้อยไปอินเดียนะ เขาน้อยก็เอาทั้งบาตรทั้งผ้าจีวรนะ ผ้าไตรจีวรน่ะไป พอไป เอาไปถวายที่พุทธกยา มีพระ เพิ่นเห็นเขาน้อยถือผ้าเข้าไปนะหอบผ้าเข้าไปก็บอก ให้เอาไปถวาย เอาไปถวายเขาน้อยก็เอาไปถวาย ถวายแล้วมันก็เอาไปเบี่ยงให้พระพุทธรูปนะที่พุทธคยานะพระอาจารย์ก็เห็นใช่ไหมองค์ใหญ่ๆนะ เพิ่นเอาไปเบี่ยงให้โอ้ยเขาน้อยมีปิติมากคิดว่าโอ้คงจะได้อานิสงส์ เอาไปเบี่ยงให้อ่ะเอาตกเลย
อ่าฮะ อืม
บาตรเขาน้อยก็ถือไป ก็ไปถวายที่โน่นเหมือนกัน
เออ
<laughs> เหมือนกัน แต่ไม่บาตรก็คงไม่ถูกตามหลักของพุทธวจนะ
อืม
เพราะเขาน้อยก็ซื้อเอาตามร้านนั่นแหละไป
อืม
ผ้าไตรจีวรก็เหมือนกัน
ใช่ เขาไม่ค่อยได้คำนึงการใช้สอยจริงนะ
ไม่ โดย
ร้านทั่วไปเนี่ย สักแต่ว่าทำไปเอามาใช้ก็ใช้ไม่ได้ อืม
นี่ก็ต้องไม่ต้องทำแล้วนะกองหดกองบวชกองอาถานี่ไม่ต้องทำละหยุดเลย หยุดเลยทำพุทธวจนะอย่างเดียว <laughs> ทิ้งไปหมดเลย เหมือนกับหิ้งพระ หิ้งพระขน้อยอันน่ะ คิดจะเอาพระออกหมด แล้วขน้อยไปอันน่ะให้เขา ขยายรูปที่อัน เนี้ยอย่างเนี้ย
อืม
ใหญ่ๆแล้วเอาไปใส่หานพระแล้วเขาน้อยเอาพระไตรปิฎกเล่ม11นะเอาไปวางไว้ข้างหน้า แล้วพระเขาน้อยคิดว่าจะเอาออก
อืม
มีญาติพี่น้องเขาว่าโอ้โหทำไมไปทำอย่างนั้น คุณพ่อคุณแม่นับถือมาตั้งนาน เราทำไมไปตัดสินใจแบบนั้นเขาน้อยบอกว่าอันนี้เป็นดินจีซีเมนต์ แล้วเราไม่ต้องไป ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์เขาน้อยบอกแบบนี้แล้วเขาก็ คิดเปิดพุทธวจนะทุกวันทุกวันพอมาได้ยินพระอาจารย์ว่า เก็บไว้ก็ได้แต่ไม่ให้ไปยึดติดว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เขาไม่ได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็เลยว่า เอาออกไปไว้ข้างหนึ่ง แล้วเราก็ <laughs> ไม่บูชาดอกไม้อะไรเมื่อก่อนนี่สโนตกเพียง <laughs> หัวเข้าก็ยังท่องไปซื้อดอกไม้มาบูชา ต้องมาแต่งขันห้าขันแปดบูชา ก่อนจะนั่งสมาธิก็ทำเหมือนกันแหละเดี๋ยวนี้เอาปฏิบัติพุทธวจนะแล้วสโนตกก็ไม่ต้องไปซื้อดอกไม้อะไรก็ไม่ทำ
อืม
ก็หมดปัญหาไป
เออ
เทียนก็ไม่ต้องสี
ใช่
เพราะหยุดหมดเลย
อ่าฮะ
พระเขาน้อยก็เอาไว้อย่างนั้นแหละเอาไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
ได้ไหมแบบนั้น
ได้แล้วแต่โยม นะ
แต่เราไม่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้นน่ะ
อืม
ใช่ไหม
ระวังลูกเราจะถืออีก
บอกลูกเขาน้อยก็บอกให้ถือแล้วเขาน้อยก็บอกแล้ว
อ่า
เพราะว่าเอาเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
เขาน้อยก็ถือแบบนั้นแหละเราไม่ถือละ ได้เนาะเขาน้อยเนาะ
<laughs> อินซีซีเมนต์
มีบางคนอาจจะว่าเขาน้อยไม่บ้าพุทธวจนะ
ลิ้นจี่
จริง
ดินจี่
ที่คนที่ไม่เข้าใจที่คนไม่ที่ไม่
อ๋อ อ๋อ ดินเผา อ๋ออ๋อดินจี่
ฮะ ดินจีก็ดินก่อบ้านนะ ดินปั้นนะ นะ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้ว บางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะ
อ่า
คุณไปติดพุทธวจนะแล้วคุณทิ้งหมดเลยเหรอ ทิ้งเมื่อก่อนนี่จะถ้าจะมาเมืองไทยนะต้องไปบะเจ้าแม่ธรณีกลัวว่าเครื่องบินมันจะตก <laughs> พอกลับไปก็ไปถวายผ้าหวานโอ้ยหมดไปเลย <laughs> เพราะว่า นับถือ รู้จักกับอนาพุทธวจนะและปฏิบัติตามนะ
เออ
สบายมากไม่ต้องทำอะไร
เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลละ
ไม่
ไอ้โน่นมงคลไอ้นี่เลิกไอ้นี่ยามไอ้โอ้
หน่อย หน่อย
ชีวิตลำบากมาก
หมดเลยปนี้หมดเลย
ชีวิตวุ่นวาย นะ
หมดเลย
ตกเป็นทาสมงคล
หน่อย เพื่อนเพื่อนเขาถามว่าทำไมคุณทิ้งเร็วจังน้ำไปทำบุญน้ำก็ไม่หยาด สวดอะไร ก็ไม่เห็นทำเลย ตังก็ไม่เห็นเอาใส่บาตร โอ้โห ใส่เอาเงินเอาตังนี่ไปใส่บาตรในบาปหนักนะ <laughs> เลยบอกให้เขา น้ำก็ไม่ต้องสวด <laughs> น้ำก็ไม่ต้องหยาด ก็บอกเขาไปแบบนั้นก็บอกตามพุทธวจนะแปลให้เขาฟังนิดหน่อย
อ่าฮะ อืม
เขาก็ว่าเอ๊ะมาทำบุญแล้วไม่ได้หยาดน้ำนี่ มันจะได้บุญเหรอ เขาบอกว่า
อืม
เขาน้อยก็บอกว่านั่นแหละยิ่งได้บุญมากกว่าที่พวกเจ้าไปหยาดน้ำ
ใช
<laughs> เขาก็บอกแบบนั้นเขาว่า
่
หน่อยแต่เขายังไม่รู้พุทธวจนะ
อืม เมืองไทยหยาดน้ำกันเยอะเลย
ที่โน่นก็หยาด ลูกสาวเขาน้อยก็หยาดเขาน้อยก็ตรวจเอาว่าไปหยาดทำไมแม่บอกว่าไม่ให้หยาดทำไมต้องหยาด เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนหยาดหมดทุกคนไม่ต้องหยาด เขาน้อยบอกว่าเพื่อนก็สร้างเขาเราไม่หยาดแล้วก็ไม่หยาดสิ
เออ
แล้วก็บอกว่าให้เอาบทพระสูตรของพุทธวจนะเนี่ย แผ่เมตตาไปเลยเขาน้อยบอกสี่ทิศเขาน้อยก็บอกแบบนี้
อืม เออ ดี
ขอโอกาสนะครับหยาดอย่างเดียวยังไม่พอพระอาจารย์เพราะไปไม่ถึงต้องหวานพระแม่ธรณีเอาไปให้อีก
อืม
ไม่งั้นไม่ถึง
อ่าไม่
<laughs> คือต้องขอพระแม่ธรณีช่วยนำบุญกุศลอันนี้นะไปให้หน่อยถ้าพระแม่ธรณีไม่ว่างก็จบก็อยู่ตรงนั้นน่ะต้องสองทอดเพราะนั้นหยาดอย่างเดียวไม่พอ
เออ อ่า มีทอดสามทอดสี่เดือนนะ
อะไรก็ไม่รู้
ต้องเอาไปทิ้งอะไรนะโคนไม้เหรออ่า
คนไม้ ลาดปูนระเหยไปนี่บุญหมด
อ่า
ไปไอ้น้ำอะไรก็ไม่รู้ ชีวิตลำบากมากเลยจะทำบุญสักที
อืม
ขอบคุณครับ